5 เทคนิคทำ IF ไม่เสี่ยงโยโย่ค่ะ ซึ่ง IF นะคะก็คือ intermittent fasting นะคะหมิวเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยคุ้นหูหรือว่าได้ยินกันใช่ไหมล่ะคะ การทำ IF เนี่ยจริง ๆ แล้วนะคะหมิวอยากจะบอกว่าเพื่อสุขภาพมากกว่าการลดน้ำหนักค่ะ การลดน้ำหนักเนี่ยเขาเป็นแค่ผลพลอยได้นะคะ แต่สิ่งที่จำเป็นเลยนะคะ หรือว่าสิ่งที่สำคัญจากการทำ IF นะคะ ก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นเพราะว่าร่างกายได้ไปนำเอาไขมันนะคะ ในช่วงที่เราไม่ได้ทานอะไรค่ะ หรือว่าช่วงฟาสมาเป็นการเผาผลาญนะคะ จึงทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้มีการพักผ่อนในช่วงเวลาที่เราไม่ได้รับประทานอาหารค่ะ นี่แหละค่ะ จึงทำให้เป็นผลพลอยได้ อาจจะทำให้บางท่านเนี่ยมีน้ำหนักที่ลดลงค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมิวก็มี 5 เทคนิคนะคะในการทำ IF เนี่ยที่เป็นผลพลอยได้ทำให้เราเนี่ยมีหุ่นที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าสุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นมาฝากให้กับทุกคนค่ะ ข้อที่ 1 การเลือกกินแบบ 8/16 จริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายช่วงเวลาเลยนะคะ เป็น 1/24 8/16 12/12 โหและอีกมากมายเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าร่างกายของเราเครียดจนเกินไปนะคะหมิวก็ขอแนะนำแบบ 8/16 แล้ว 8/16 คืออะไร 8 นะคะ ก็คือช่วงเวลาที่เราสามารถรับประทานอาหารได้ค่ะ ส่วน 16 นะคะ ก็คือเวลาที่เราห้ามกินอะไรเด็ดขาดเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครยังทำไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็แค่เริ่มจาก 12/12 ก่อนก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ค่อยปรับเดี๋ยวร่างกายอะค่ะ ก็จะมีการปรับตัวไปเรื่อยๆ ตามระยะเวลาของเราค่ะ เทคนิคข้อที่ 2 ก็คือกินมื้อแรกนะคะ หมิวแนะนำว่าการเปิดฟาสมื้อแรกแนะนำเนาะให้แบบหลังตื่นนอนนะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ เผื่อว่าถ้าใครหิวแบบว่าตื่นมาเนี่ยอย่าเพิ่งทานเลยนะคะ ให้ร่างกายเนี่ยได้มีการแบบเอาไขมันของเก่าเนาะมาเป็นการเผาผลาญให้เขานำมาใช้ก่อนหลังจากนั้นเราก็ค่อยกิน 1-2 ชั่วโมง แต่ถ้าใครยังไม่หิวนะคะ ก็ไม่ต้องกินก็ได้นะคะ เราก็ค่อยฟังเสียงร่างกายนะคะ ว่าท้องของเราเนี่ยร้องแล้วหรือยังนะคะ แล้วเราก็ค่อยทานได้ค่ะ ข้อที่ 3 พลังงานต่อวันต้องถึง แม้ว่าเราเนี่ยจะมีช่วงอดนะคะ เราก็ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะไม่กินหรือว่ากินน้อยนะคะ เราจะต้องมาดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยค่ะว่าเราเนี่ยกินพลังงานถึงหรือเปล่า อย่างเช่นผู้หญิงนะคะ ก็ควร 1,500 นะคะ ถึง 1,700 กิโลแคล ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ขอให้เป็น 1,700 ถึง 2,000 กิโลแคลนะคะ นี่ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้ขาดสารอาหารนะคะ เขาแค่เป็นการเอาของเก่าเนาะมาเป็นการเผาผลาญพลังงานให้กับร่างกายของเราค่ะ เทคนิคข้อที่ 3 โปรตีนต้องถึงนะคะทุกคน การทำ IF เนี่ยบอกเลยว่าเราต้องเน้นเรื่องอาหารมากๆเลยค่ะ ยิ่งสารอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็น นี่แหละค่ะจะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้แล้วก็มีสุขภาพที่ดีแบบเราไม่ต้องห่วงว่าเขาเนี่ยจะเด้งหรือว่าจะโยโย่นะคะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ การกินโปรตีนนะคะหมิวแนะนำเลยค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยอย่างน้อยแบบ 70 กรัมถึง 100 กรัมไปเลยนะคะต่อวันส่วนผู้ชายเนี่ยขอเป็น 100 กรัมถึง 200 กรัมค่ะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้พลังงานนะคะ เยอะมากกว่าผู้หญิง เพราะฉะนั้นโปรตีนเนี่ยเขาจะไปช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเราค่ะ เทคนิคข้อที่ 5 นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ ทุกคนหมิวขอแนะนำให้ทุกคนทำทั้ง2อย่างนะคะ นั่นก็คือ 1 แบบ cardio ค่ะ และ 2 ก็คือ weight training นะคะ เพราะว่าทั้ง2แบบเนี่ยจะช่วยนะคะทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายของเรานะคะ ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ซึ่งแนะนำอย่างน้อย 4-5 วันต่อสัปดาห์นะคะ ยิ่งเราอยู่บ้านเนี่ยบอกเลยค่ะ ว่าถ้าเราแบ่งเวลาดีๆนะคะ ทุกคนเราสามารถออกกำลังกายได้ทั้ง2แบบโดยที่เราอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปยิมเราก็สามารถทำได้นะคะ หมิวก็หวังว่า 5 เทคนิคนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำ IF เลยเนี่ย ก็ลองทำได้ตามที่หมิวแนะนำไปนะคะ หรือว่าถ้าใครทำอยู่แล้ว แล้วน้ำหนักไม่ลงลองเช็คซิว่าเราเนี่ยผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะคะ รับรองเลยค่ะว่าถ้าทุกคนทำตาม 5 ข้อนี้ ทุกคนจะมีหุ่นดีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ไม่เสี่ยงโยโย่ แล้วเราก็จะมีความสุขกับการทำ IF ค่ะ ถ้าทุกคนชอบเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์นะคะ เป็นการส่งต่อเนาะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าหมิวจะเอาเทคนิคดีๆ แล้วก็สูตรขนมหรือว่าสูตรอาหารง่ายๆ เพื่อสุขภาพมามอบให้กับทุกคนทางช่องนี้เลยค่ะ ขนมของหมิวสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย